ข้าราชการสีเทา งามไส้มั้ยล่ะงานนี้ เปิดโปรไฟล์รัชฎา อธิบดีกรมอุทยาน เบื้องหลังโดนบุกรวบตัวคากรม เรียกเก็บค่าวิ่งเต้นตำแหน่งรีดลูกน้อง อึกทึกครึกโครมราวกับฉากในซีรีส์เกาหลีแนวสืบสวนสอบสวน ดราม่าขนาดท็อปวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ยังตกกระจายอึ้งไปตามๆกัน เมื่อจู่ๆเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ร่วมกับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบบก.ปปป.บุกเข้าจับกุมรัชฎาสุริยกุลณอยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่ามกลางความตื่นตะลึงของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องประชุมและกำลังรออวยพรปีใหม่ท่านอธิบดีโดยถูกแจ้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งจากการตรวจค้นห้องทำงานพบเงินสดประมาณห้าล้านบาทใส่ซองจำนวนหลายต่อหลายซองเป็นของกลางที่เจ้าตัวให้การปฏิเสธไม่รู้เงินอะไรปฏิบัติการครั้งนี้ว่ากันว่ามาจากก่อนหน้านี้ประมาณช่วงเดือนตุลาคมปีหกสี่ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีคนดังได้เข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปปป.เพื่อแจ้งเอาผิดรัชฎาหลังพบว่ามีพฤติกรรมใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่เหมาะสมเรียกรับเงินเพื่อวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งหรือกลั่นแกล้งโยกย้ายตำแหน่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมจ่ายเงินวิ่งเต้นไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ห่างไกลอีกทั้งยังมีพฤติกรรมเรียกเก็บเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาหัวหน้าหน่วยงานภาคสนามที่ตามอัตราส่วนจากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณว่ากันว่ามีการเรียกรับเงินหัวหน้าหน่วยรักษาตำแหน่งรายละ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทซ้ำยังต้องจ่ายรายเดือนเอาเงินสดมาวางให้เท่านั้นอีกต่างหากรัชฎาสุริยกุลณอยุธยาวันนี้อยู่ในบั้นปลายของเส้นทางการรับราชการอายุ ห้าสิบเก้า ปีจบการศึกษาจากคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นน้องชายของพลเอกยุวนัทสุริยกุลณอยุธยาอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เตรียมทหารรุ่น สิบสอง เพื่อนร่วมรุ่นลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัชฎาเคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเช่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผอ.สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยนาทกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นเป็นรองอธิบดีกรมป่าไม้และผอ.สำนักป้องกันและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โยกมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เป็นรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ก่อนจะมาถึงตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า เหตุการณ์ในวันที่เขาถูกแจ้งข้อหา ต้องถือว่ารัชฎาเป็นข้าราชการ สี่สิบ คนแรกในระบบราชการที่ถูกปปช.บุกไปรวบตัวถึงห้องประชุม งามไส้และงามหน้าสำหรับวงการข้าราชการจริงๆ ถ้าทุนจีนมีสีเทา นี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นข้าราชการสีเทาหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ งานนี้ต้องจารึกไว้เป็นหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้